Hoppa เร็ว hoppa กับปู่เร็ว เอ้าโอ้ Försiktig försiktig เอ้ยเอ้ย หิมะอุ
อือฮึอือฮึ
เอาผ้าห่มด้วย
มันเปียก
ย่าตากไว้อยู่อ่ะเอาไปหยิบไหม จะไปอีกเปลี่ยนชุดค่ะ
อ๋อก็ byta om då เอามันก็ต้องเปียกอยู่แล้วเพราะตัวเองไปบ่อด้ามาแล้วอ่ะผมหอมไหม
บ้าบอ
หอมไหม หอมเออ
ฮะ น้องดูสาวเหม่อไปเลย
อืม
Anya หายหนาว หายหนาวไปอีกไหม ไปอีกถอดชุด อ๋อจะไปชุดนี้ได้ยัง มีชุดว่ายน้ำนะลูกอ่ะ ของใคร
ของย่า